มารู้จักกับ GRANTS Series นวัตกรรมประตูและหน้าต่างจาก TOSTEM ที่จะพาคุณก้าวข้ามขอบเขตของการอยู่อาศัยแบบเดิมๆ รับมุมมองภาพแบบพาโนรามาไร้ขีดจำกัด ด้วยประตูบานเลื่อนที่ทำความสูงได้ถึง สี่จุดห้า เมตร และ Corner Sliding Door ที่ช่วยเปิดมุมห้องได้แบบเต็มตา พร้อมตอบโจทย์การใช้งานด้วย สอง รุ่นย่อย ที่สามารถเลือกให้เหมาะกับบ้านในฝันของคุณ รุ่นแรกคือ GRANTSPlus สำหรับอาคารระดับกลางถึงสูง สร้างความมั่นใจในความแข็งแรง จากการผ่านการทดสอบมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น สามารถต้านทานแรงลมได้ถึง สองพัน ปาสคาล ป้องกันน้ำรั่วซึมได้ที่ สามร้อย ปาสคาล และลดเสียงรบกวนได้ถึง ยี่สิบห้า เดซิเบล เหมาะกับคอนโดหรืออาคารระดับกลางถึงสูง และอีกรุ่นคือ GRANTS สำหรับบ้านพักอาศัยแนวราบ ช่วยยกระดับบ้านของคุณด้วยนวัตกรรมดีไซน์กรอบบานแบบ slim แต่แข็งแรง พร้อมระบบมุ้งจีบที่ซ่อนในตัว เปิดปิดได้ ไม่บดบังทัศนียภาพ ต้านทานแรงลมได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ปาสคาล และป้องกันเสียงรบกวนได้ถึง ยี่สิบห้า เดซิเบล เหมาะสำหรับบ้านแนวราบ ทั้งสองรุ่นมีให้เลือกถึง หก เฉดสีเพื่อให้เข้ากับทุกการตกแต่ง ให้ GRANTS Series เปิดมุมมองใหม่ของการอยู่อาศัย เพื่อใช้ชีวิตในบ้านที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติได้อย่างไร้ขีดจำกัด